สวัสดีจ้าทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่อีหมูสะใภ้ฝรั่งเศสเด้อจ้า หลังจากที่ใหม่กลับมาเยี่ยมบ้านที่จังหวัดอุดรธานีเด้อจ้า ใหม่ก็อยากจะไปกราบขอพรเจ้าปู่ศรีสุทโธกับแม่ย่าศรีปทุมมาเด้อจ้า ซึ่งบ้านใหม่ก็บ่ไกลจากคำชะโนดเนาะจ้า ก็จะประมาณ 13 กิโลจากบ้านใหม่เด้อจ้า ใหม่ก็สิพาไปกราบขอพรปู่กับย่าเด้อจ้า ตามมาเลยเด้อจ้า
Maṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Dutiyampi kāya vācā cittaṃ maṃ vandā nāgādhipati Sīsuddho visuddhidevā pūjemi. Tatiyampi kāya vācā cittaṃ.
จ้า ตอนนี้ในคำชะโนดเด้อจ้า เพิ่นก็ได้สร้างสะพานใหม่ ให้เฮาได้ย่างเที่ยวชมรอบๆเกาะเด้อจ้า ซึ่งแต่ก่อนก็ยังบ่มีเด้อจ้า เฮาสามารถเดินเที่ยวอ้อมเกาะได้เลยเด้อจ้า เฮาสามารถใกล้ชิดกับต้นคำชะโนด สามารถเข้าไปใจกลางของเกาะคำชะโนดได้เลยเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าก็เป็นสะพานไม้ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เด้อจ้า ให้เราเดินทางเที่ยวชมภายในเกาะได้เลยเด้อจ้า ช่วงนี้คนก็บ่หลายนะจ้าในยุคสถานการณ์โควิดจ้า จ้า เราก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อจ้า แต่ว่าก่อนกลับเราก็สิแวะไปกราบขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนเด้อจ้า
ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดพานบายศรีพญานาค เชิญทางนี้ได้เลยครับ เชิญเลือกได้เลยนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเมืองคำชะโนดร่วมกับวัดสิริสุโธคำชะโนดได้จัดทำเครื่องสักการบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้แล้ว
Namo tassa bhagavato arahato.
จ้า เฮาก็จะเดินทางไปวัดป่าพุทธคยาดอนธาตุเด้อจ้า เป็นวัดป่าที่เงียบสงบมากๆ เลยเด้อจ้า
เออ เจดีย์พุทธคยา
บ่ได้มาปล่อยหยัง
เออ
เนี่ย ปล่อยหยัง
วัดป่า
จ้า สำหรับวัดป่าพุทธคยาดอนธาตุเด้อจ้า ก็เป็นวัดป่าที่ตั้งอยู่บ้านวังทอง ก่อนเข้าไปคำชะโนดจักหน่อยเด้อจ้า บ่ไกลเด้อจ้า เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ ร่มเย็นสงบแฮงเด้อจ้า เฮาสามารถเข้าไปขอพร ไปสวดมนต์นั่งสมาธิได้เด้อจ้า ใหม่ก็รู้สึกว่าวัดนี้เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์แฮงเด้อจ้า เพราะว่าสงบร่มเย็น เข้าไปแล้วก็รู้สึกว่าขนคิงลุกเลยเด้อจ้า ซึ่งจะมีเจดีย์เหลืองทองอร่ามนะจ้า ซึ่งเป็นเจดีย์จำลองคืออยู่ประเทศอินเดียเลยเด้อจ้า เป็นสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด้อจ้า ศักดิ์สิทธิ์แฮงจ้า อยากให้ทุกคนเข้าไปกราบไหว้เด้อจ้า
ตีมานี่ ตีมาลูก เอาใหม่ หลังคามันจะพังแล้ว ตีอย่างละเทื่อ เอาก็ตีค่อยๆ แท้